ฮะ
นี่มันพาไปเดิน
ให้ใครพาไปเดินบ่
เออ
บ่ได้พาเดินติมื้อนี้
บ่
โอ้คือคุยกันรู้เรื่อง <laughs> ใครตาว่าไปเดินมาซั่น เอ้ย
ไง นี่จากว่าไปสุดมันก็มือ
พาไปโดนซุมื้อติ ย่างเป็นหมู่ซุมื้อติเอามันมาหมกบ่
บ่
หมกในเอ็นขีดอันนี้แม่
จากแล้วเราต้องสมุกหรอก
เอามาหมกในขี้เถ้าเอามันมาหมก กิจกรรมตอนเช้า กิจกรรมตอนเช้าของตา แก้หนาวปัดกวาด ใบไม้ อากาศหนาว12องศา ผิงไฟแล้วก็เสียนหมกมัน หมกมันใส่ขี้เตาฟืนนี่แหล้วใส่กองฟืนนี่แหล้ว เอาขี้เถ้าร้อนๆโปกไว้อึบ แล้วเอาขี้เถ้าโปก เคลียร์ขี้เถ้ามาโปก มันอยู่ในกองขี้เถ้า เสร็จแล้วกองโนนๆไว้ รอเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดหน้าตาตอนมันสุก
โอ้
ไข่เจียวบ้านตาอร่อยไหม
อร่อยเด้อถ้าไม่อร่อยไม่ได้มานะ
<laughs>
ถ้าว่าไม่อร่อยแล้วไม่ได้มากินนะ
นู่นตากินอยู่นู่นไกลๆ
ต้องว่าอร่อยที่สุดในโลก แม่จะพามาบ่อย
<laughs> สวัสดีค่ะ มาตรวจสอบมันที่อันหมกไว้ เป็นจั่งใดเนาะสุกบ่เนาะ มันคือยังแข็งอยู่
สุกบ่
นุ่มนุ่มเลยดิแต่ว่ายังแข็งอยู่
ต้องพลิกอีกด้านหนึ่ง
พริกเนาะ
อืม
ไฟมันใหญ่ออกก่อนแล้ว
แล้วก็เอาถ่าน ส่วนนั้นมา ถมดินไว้แล้วก็เอาถ่านส่วนนั้นมา ปกทางเทิง
อันนี้สุกแล้ว อันนี้สุกแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปปัดฝุ่นออก อุ้ยเหลืองเหลืองอลาม เหลือสองอันยังไม่สุก นี่เหลือสองอัน ผมต่อ เอาถ่านร้อนๆใส่ โอ้ยร้อนร้อนเอาไม้เขี่ยเอา เอาเหล็กเขี่ยไม่ได้ โอ้ โอ้ย ควัน ควันควันควัน ควันไงมาใส่คนสักๆเลย
พอแล้วมันสุกแล้วปานนั้น
ฮะ
หลายโพดแล้วไหม้คัก
อ่ะสิ
อืม
อ่ะไป เรียบร้อยจังรอมาเบิ่งไม้มากินอันนี้เฮาบัดนี้ โอ้โห โอ้ยฮ้อนเด้เนี่ย <laughs> พ่อแม่นว่าฮ้อนเด้เนี่ย เออ
อ๋อมันยังอ๋อสุกแล้ว
สุกแล้ว
มันไหม้แล้วเนาะนี่
สุกละ
ตรง
ใหม่ละใหม่ละ
ข้างๆน่ะไหม้เริ่มไหม้แล้ว
ขอบมันใหม่ละสุกละ
อืมย่านแต่อันนั้นแหละ
เดี๋ยวเราไปซิมเบิ่งก่อน ตอนนี้มันฮ้อนแห้งอันนี้ปะ อันนี้มกอีกปะ
หักมันกันนะ
โอ้ยอันนี้เองสุกคัก
โอ้ งามงาม
งามงามงาม เดี๋ยวไปล้างมือมาซิมเบิ่งเนาะ
อืม
มืออันถือขี้เถ้า ข้างในนี่สะอาดสะอ้าน
โอเค stop
แซ่บปะหมกมัน
โอ้แซ่บหอม
เนาะ
มันกลมกล่อมไหมรสชาติมันดี
หวานหวาน นั่นแหละ
อื
หวานเนาะคือจังอันมีน้ำตาลหักบ่แมน
ม หวานคัก อืม สีมันก็แปลกๆบ่เคยเห็นเนี่ย
อืม สีเหลืองมันเหลือง
เหลืองเหลืองเหลืองคักเลยอันนี้เป็นเหลืองแบบ
แซ่บ
บ่คักเนาะ
มันลุงเตียงเนี่ยนี่ส่งมาพัสดุ
โอ้
แซ่บเนาะ
แซ่บแซ่บแซ่บ ผู้ส่งมาแต่จะได้บุญหลายอยู่ มันแซ่บ <laughs>
<laughs> หัวคนห่อนเหลืออีกสองหัวท่านสุกปู้ละสุมไฟใส่เลยได้หรอบัดนี้ เป็นตะไมปะ <laughs> เอาไว้ใต้ขี้เถ้า
เบิ่งเบิ่งไว้เอา แต่ว่าอย่าไฟร้อนเกินไปมันบ่แซ่บเด้
บ่
ต้องให้มันไฟพอดี
เอาไฟออกอีกก่อนสัน
มันไม่แถวจะเป้า
เป็นจั่งใดว่าตาแซ่บบ่มัน แค้นบ่ <laughs> มีเขียวหย่ำวะล่ะ
เขาคือเด็กหน่อยเนาะ
กินข้าวอิ่มแล้วกินมันต่อ
บ่ มีแล้วอืม
ฮ้อนๆเนาะ
มันบ่แม่นความเนาะ
แซ่บหวานบ่
อืม
หวานแบบนี้เบาหวานกินได้บ่เนี่ย <laughs> ยังเป็นเบาหวานอยู่ คือแกะออกดีแท้
กินได้แต่ว่าอย่ากินหลายกินพอ
กินแค่นี้แหละ บีให้เพื่อนนั่นเครื่องเดียวหน่อยๆ
กินพอให้รู้ว่า อร่อย
บ่เลย อืม
แซ่บปะ
เอาถ้า เมื่อคืนนี่ได้เงินผู้แห่หลายอยู่บอก
มันมาแต่ขอนแก่น
ฮะ
เมื่อคืนนี่เงินผู้แห่หลายคนบอก
มันมาแต่ขอนแก่น <laughs>
เงินผู้แห่ได้หลายปานใดเมื่อคืนนี่
มันลุงเตียง ส่งพัสดุมาอย่างดีคือสิเป็นแต่เสียค่าส่งหลายอยู่เนาะหนัก
ดูในซอง พูดละเท่าไหร่บ้าง
กองบักไงเนาะ
พูดละ 500พูดละพันบอก
อืม ประมาณหมื่นหมื่น
ก่อน ตีที่จะไปอยู่บ่
ไปเบิด
โอ้
สรุปแล้วไปเบิดทุกคน
ไปเรื่องนี้ล่ะ
ยายน้อยสิบืนไหวบ่น้อ
ไหวเป็นหยังคือว่าไหว
เพิ่งฟื้นไข้ใหม่ๆ
ลูกก็เลยเกิดใช่ปะ
ไปไสกัน
นาภูหาเขียด
<laughs> นาภูหาเขียด อยู่ข้างหน้าสาม มารับเด็กๆหน้าบ้านลุงทาด
เร็วเร็วเร็ว
เด็กๆ
มาจกไปแล้วมาเจ้าเอาแล้วมาจก เอาแล้ว
ขึ้นรถขึ้นรถ อ้าวเด็กน้อยเต็มรถบัดนี้
เอาลูก เอาเลย
เด็กน้อยเต็มรถบัดนี้มีดเอามีดไปไว้นะเป็นตาย่าน
ยัง
ใช้กันว่า
ไปบุกไปหา
ได้สันของ
เอาไป ปุ้ยค้นหาเขียดมาหลายเถอะบัดนี้ถือว่าได้เขียดหลายปะโทษติบัดนี้
โอ้ยลืม
<laughs>
ไปคุณน้ำยาอยู่บ่
กินใช่ป่ะ
ไปเขาแน่บีเคยเขา
เดินทางเดินทาง บรรยากาศ ของมาทางลูกรัง
เลยจะเลยโอ้ยเลยเห็นเลยจะเลยถูกกัน
ภูเขาล้อมรอบ
เอ้า
กีวีอยู่หน้ารถบ๊ายบาย
มา
ร่างกายนะ
สุดหน้าตามมาขึ้นจ้ะเนี่ย
สุดนอนเมื่อคืนพอเปลี่ยนร่างแต่หนากับแปรงฟัน
พอเปลี่ยนเลย ไปหาน้ากระทั่งไปกับ เสื้อในตัวหนึ่งเสื้อสองสามตัวกางเกงสองตัว ไปวังหัน มีแต่คนสวยๆมาคุกเขียด
ยิ้ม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 ใส่กล้อง
อ่ะพูดสิ เพราะว่ามีแต่คนสวยๆมาคุกเขียด
มีแต่คนสวยๆมาคุบเขียด <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าถุงใครจะได้เยอะ
ได้เขียดได้กี่ตัวเนาะ
ถุงข้าวสวย ถุงข้าวทิพย์ ถุงทับทิมหรือว่าถุงวิว ใครจะได้เยอะกว่ากัน
เด็กหญิงโตโตล่ะใครจะได้
<laughs> นี่อันนี้ล่ะ จะคุบได้กี่ตัวเนี่ย
ถ้าเทียบกับกุ้งก็เอง
เด็กหญิงเท่า
กินแน่แน่
<laughs> โอ้ยใกล้ภูเขาเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ถึงตีนเขาแล้วนี่ มีแต่ก้อนหินนี่ อ้าวกีวีสิปีนภูไหวบ่ล่ะลูก ฮะ
อาที่ทับทิมถือสบิน
ปีนไหวหมวกไม่ใส่พี่เขามีหมวกหมดเลยนะลูก
ไม่เอา พยายาม
เดี๋ยวเอาหมวกกับแม่เนี่ยแม่ใส่เอาหมวกให้
อ้าวใครจะถือ
อ้าวบรรยากาศเรากำลังจะเตรียมขึ้นเขาไปหาเขียด
เอาหน้าอย่างก็ถูกโอ้เดี๋ยวนี้
ทางขึ้นเขา ป้าสมาชิกหลายแถน้ำตายน้ำบ่บัดนี้
น้ำบ่
<laughs> น้ำพ่อบ่ตายน้ำบ่
เขาก็เอามาส่วนน้อยๆนี่น้ำยุ่งแรกอีก
<laughs>
หลายแล้ว เอายานเด็กน้อยหิวน้ำตกกับน้ำ เอาอยู่บ่เสียงค่ะ
บ่ต้องใจฮ้อนเด้อคอยไป
มีแต่วัยรุ่นมาขึ้นภูตอนนี้
ได้เลย
<laughs> มีแต่วัยรุ่นขึ้นภู
อยาก ตาแปะตาแปะ
เออย่านอันนั้นย่านเพราะ
กินผู้ให้
ว่า
ไปใช้เสื้อลายๆ
<laughs>
เหยียดเรา
โอ้ย เด็กๆไปแล้วโอ้ยเด็กๆไม่ยางเก่งแท้คือหูจักทาง
โอ้ยมันหัวจักแค่ไหน
โอ้ยขอบคุณ
เชื่อยืดกับ
เขาทีบติขาโจกไงพาไป
พี่บีมมาแต่เก้าตัวน้อยๆแต่เป็นสิ่งที่รีดที่รีดเห็นตอนโมโหไปพี่บีมตัวน้อยๆมาป่าเนาะ
อันผู้ทั้งหลังนี่ก็ขาหักติ ผู้ทั้งหลังนี่ก็ขาหักผู้ทั้งนั้นก็
บ่แข็งแรง
รักษามาใหม่ๆ
แล้วก็แก้วหินคู่ค่ะ เขาฉีดน้องปวด
ข้างหลังนี่ก็ <laughs> แข็งแรงก็มูติ
แข็งแรงก็มู
<laughs> หุ่น
เอาใส่หนทาง
ลุง เด็กน้อยนี่นำมาทันแล้ว
ละ พายเอาหินยักษ์ไว้ด้วยนะ
โอ้ยเห็นเบิดแล้วเนี่ย
ไปหาเสบียงไปก้อนหรือเปล่า
<laughs> ไปหาเขียดไปหอดแล้ว
ที่ต้นนั้น
ยังว่าจะใจฮ้อนใจเย็น
ต้นนั้นคน
ต้นตะโกดำดำอีหลี
ถ้าใครปลูกไว้บ้าน
ก่อนใช้ตลอด
ว่าแม่นไฟใหม่ดำว่าแม่นติ
ฮะ มันเป็นพันมัน
<laughs> คือจังไฟใหม่ดำโอ้ตาย
นั่นแหละมันเป็นสีของมัน
เศร้างาบงาบ
เขาบอกเออคุยกันมันเมยนะ
เศร้างาบงาบคุยกันแห้งเมื่อย
คุยเก้อ ซีรีเออ
อ้าว ปีนเนินบัดนี้
เก่งบ่เก่งบ่
โอ้ มีแต่ผู้เก่งๆนะ
เก่งไหม
ทุกละ
หน่อไม้หวกหลายเนาะ
คือนอนอันทาท้ายวังนอนคักแท้
<laughs> ถ้าเบิ่งไผสีเศร้า
นี่งาไหมอันนี้มันเอ็ดเถื่อ
ไผสีเศร้าหลายก็มู
หนทางโถกเด้อ นี่บ่มีผู้ใดเอาอ่อนนะ ยามน้ำโตนมัน เสาะเข้ามาเห็นบ่
เออมันบ่เบิดดอกผู้
เอาเต้นเป็นทางเธอคนอื่นนั่นนี่มาเต้นเธอนี่
คอยคนอื่นเที่ยวนะเฮา
หาว่าได้เต้น
เดือนนึงก็ได้มาปีนึงก็มาดำเตอนี่
โอ้โห
มาตะกี้งูเห่าตัวบักนี้อยู่นี่
ไม่บ่ได้แล้ว
ต้นตะโกดำนึกว่าไฟใหม่ <laughs> ดำคักดำแน่
โอ้ยเป็นสีนั่น
ถึงแล้ว น้องปลาของเราที่หาเขียดของเรา
ทุ่งนาให้จุดของเรา
นาให้แผ่นหลุบ ฉายา โอ้ซื้อด่างอันนี้ว่าใส่ยางดี ย่านป่าย่านป่าลงซื้อด่างมาใส่ ล้อมไว้ อุ้ย น้ำคือหลายแท้
น้ำไผ่เนาะมันเกิดลัก
ผ่าอยู่น้ำย้ายหน่อย
ลักพาแยง
บรรยากาศโอ้มีเท่าพร้อมยังไงขึ้นเขา
เมื่อย
ฮะ
เมื่อย
เมื่อย
สวัสดีครับท่านผู้ชม
มื้อนี้มาหยัง
มาชมไฮ่แผ่นหลุบครับ เป็นมรดกตกทอดมาแต่ปู่แต่ย่าแต่
ให้ บ่แม่นแต่พ่อแต่แม่
เฒ่าพ่อเฒ่าแม่พู้นล่ะครับ
พ่อเฒ่าแม่เฒ่า
แต่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าทางพี้ล่ะ ให้มรดกไว้ให้ลูกให้หลานอยู่กลางหุบเขาครับ เหมาะสำหรับเฮ็ดรีสอร์ทครับท่านผู้ชม มาชมป่าชมเขา มาเบิ่งปลาที่ปล่อยไว้นี่ล่ะครับ มาหาเขียดพร้อม
เท่าปฏิกำลังสิเอาเท่านั่นเขียวเขียว อันนี้น้ำจากภูเขาเป็นน้ำที่สะอาด
น้ำไหลลงมาจากพู้นล่ะเทือกเขาหิมาลัยพู้นครับ
อย่างเดียว
สุดหาเท่าอย่างเดียวตีนี่ห้ามเฮ็ดห้ามใส่หาอย่างอื่น
ก็หาแต่เท้า
โอ้
เดี๋ยวเปลี่ยนล่ะอย่าหาเท้า
ได้เงินหลายแล้ว ย้อนสุดนี่หาเท่าหมัน
เขาเลี้ยงเดี๋ยวเขาซื้อไป
เป้าหมายเขาสิไปหาเขียด
หาห้องน้ำบ่ ห้องน้ำเนี่ยน้ำ
พี่ปีนเขาไปทางไหนลูก สวัสดีครับท่านผู้ชมหรือยัง สวัสดีครับดีๆเด้อ เอ้ยเป็นยังไงปีนเขาเหนื่อยไหม ฮะทำไมปีนเร็วจังแม่ตามไม่ทันเลยเด็กๆว่าจะถ่ายรูปเด็กๆปีนเขาถ่ายไม่ทันเลย เด็กๆหายวับไปกับตาอุ้ย พี่เขาสวยเตรียมตัวแล้ว พี่เขาสวยเตรียมตัวแล้วเด้อใครจะได้เขียดเยอะ
โอ้
ผักปลอดสารธรรมชาติ
ถ้าลาไปใช้ล่ะ
ดอกกระขาวงาม
ให้เอาลูก ดอกผักบุ้งเนี่ยนี่งามนี่
อยู่ในป่าผักบุ้งงามงาม
ดอกผักบุ้ง ยอดสวยมาก ธรรมชาติ
ตำมะฮุ่งกินแซ่บๆเผ็ดๆบ่มี <laughs> เอาลงไปกินข้างล่าง
อยู่ใส่ละมะฮุง ฮุงเหลืองอ่ะบ่ เอาเนี้ยต่ำมายี่บ่
ว่าได้เอามาเตรียมมาแล้วมีแต่ตำแจว ว่าสิกินกับปิ้งเขียดท่านได้เขียดอยู่ <laughs>
ผักบุ้ง
ผักบุ้งเอ้ยเนาะไหนยก
ผักบุ้ง สวยๆ ผักบุ้งสวยๆ ผักบุ้งอยู่ให้แผ่นหลุบงามแซ่บอร่อยกรอบ
ดู
ผู้ใดได้กินติดใจ
จิตใจแล้วมัน พุ่นน่ะยอดมัน เก็บบ่บาดบ่ไหวยอดทั้งนั้น เอาเก็บอะไรเด็กสาวๆ โอ้ยกีวีคือกอดค่ะแค่ลูกโอ้ย เงยหน้าดูกล้องเด็กๆหันหน้ามาเด็กๆยิ้มแฉ่ง โอ้ยกีวีอย่านอนเกือกปะนั่น <laughs>
ว่านไว้
หลายบ่
ฮะ
หลายบ่เท่า
ไหน นี่ล่ะ ที่เอ่ยมาสอนประจำ
โอ้แม่งอันนี้
แมงเหนียวเอยอยากมาสอนแมงเหนียวพ่อม
มันมีหลายก็เลยอยากมาสอนติ
แต่มีหลายว่ามีหลายหาก็ได้นี่ เกิดก็อยากหาเท้าได้บัดนี้สอนหัวได้โอสอนแมง สอนอันไหน
เอาเท่าพร้อมเอาแมงพร้อม
แมงบ่เอาหัวโอ้เท้าจะสิเอาบ่เอา
แมงเหนียว
สอนแมงล่ะ
เท่าในหันเอาบ่นั่นในตะกร้า
เอา
เตี๋ย
ขาวเขียวงาม
เขียวงามเนาะ หุ่นได้เราเขียด
เออ โอ้ดาก็ได้หลายอย่างค่ะ มาหนึ่ง ฮะ หลายทั้งในหาทั้งในเอาเท้าทั้งได้
สายเอียงตะกร้าเบิ่งแน่เท่า นี่พอหันมายกขึ้นมาพี่หันมาทางพี่ โอ้ยมันบ่ค่อยเห็น
มันมืด
ยกเอามือยกขึ้นมายกเอามือกำขึ้นมา เบิ่งโอ้อันเด งามเนาะ
เท้าและแมง
เขียวดีดี
เท้าและแมงกำลังจะวนกันอยู่
ทางผุดก็หาเขียดทางผุด
ไป
ไปย่างไปเบิ่งหาเขียดก่อนบัดนี้กำลังได้แล้ว
หาเขา
เท่าก็ได้แล้ว
เอาก็ได้เลย
ได้แนวกินหลายอย่างแล้วมื้อนี้ วันนี้เฮาสิย่างไปเบิ่งเขียดแล้วบัดนี้ อ้าวอ้าวพนักงานขุดเขียดตินี่
เบิ่งในดู
กีวีได้จักโตละลูก ฮะอ้าวพี่ทับทิมได้ละติ
ฮะ
จับอึ้งบ่บังฮะ
ฮะ
บ่แม่น
อีหยังนั่นเขียดอีหยังเขียดน้อย
โอ้ยพนักงานขุบเขียดไหม ไปสิได้หลายก็กันใส่ถุงใส่เขียดกีวีอยู่ใส่ลูก ฮ้อนบ่ลูก หันฮ้อนก็ไปอยู่เถียงเด้อไปฮ้อนต้องไปพักอยู่เถียงก่อน
ข้าจุก
ขุด ขุดให้มันเต้นมันบ่
อันนี้เขียดน้อยหลาย
ไปครับบ่เอานี่นี่นี่
กีวีคูบเอาลูกจับเอาลูก กีวีจับเอาลูก
กลัว
เอาไหมเอาวะ
เอาแม่เอาแม่
คันบ่เอากระปล่อยเด่น
อีหยัง
เอาไปปิ้ง
ให้เอา
โอ้ อึ้งอย่าง
ข้าวสวยเอาไปปิ้งมาสั่น
ข้าวสวยมันหมัก
ฮะ
อึ้ง
โอ้บ่แม่นบ่แม่นใบตอง
โอ้ย
นะซับ
ว่านั่น
ในเสือเสย
อีหยัง
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
อีหยัง
นั่นนั่นลูก
ปลาคือปานจีจี้เอาโลด ยืนเจ้าไว้อยู่
พี่ตัวนึงอ่ะ
หอดบ่หูมือว่าเขต
จะทันบ่ทัน
หัวยายอัน ไปไว้โลด
ว่าได้ซ้ำ สิลง
มันหาได้อยู่บ่
แม่บักดี
เอาล่ะคือว่าได้เขียด เขียดหาย ต้องให้ลาคุด
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวมาเถอะผีเด็ก
ต้องให้ลาคุดดีกว่ามั้ย
เอาลา โอ้โห อย่ามาอีก
กีวีถอยไปลูก
แม่สิขุดเขียด เออ หาเก็บเขียด
นั่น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 กีวีแม่ขุดได้แล้วลูกกีวี
เป็นกินเฮาปลาคือเก่า
ทันบ่ เฮ้ยมันไก่ปลามันไปยัง มันจะได้ขุดขึ้นไปอยู่
เขียดคือตัวน้อย บ่ได้กินอีหยังบ่ตั๊กแตนก็คือหลาย
สะอาดร่องน้ำมึงเดียวนี่
เดี๋ยวเข้าหา
ตั๊กแตนก็คือหลายอยู่มันเอานะติ๊กมาแล้วมันไปใส่หั่น
เอา
เฮ้ย
โอ้เท้ามันเกิดหลาย
ระวังมันจะลงโอ้ไปแล้วค่ะครับ
โอ้ยลาบมือแดงเนาะเสียบๆเนาะเท้าเนาะโอ้ยเสียบดิ
ยืนรุ่นเป็นแถวสาบลาบอยู่โอ้ย ขุดกบขุดเขียดโอ้ยตายว่าเป็นธรรมดาตัวนี้ เมื่อย
บ่กำลังบ่ได้กินเด้อล่ะ
ตาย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 
อู้เห็นกบเบาอ้วก
คืออยู่
ได้กบตัวใหญ่ๆจากตัวแน่
ออม
ได้แน่นอน
หลายๆตัวแน่
ส่วนมากมันอยู่ตรงสีละกบกับโนนเทิง
โน่นใด
เพราะว่ามันเฮาเบาก้อนนานั้นแล้วนะมันสิอยู่สุดเทิงกบ เขียดเนี่ยมันสิมีโถไป เพราะว่า
เอากีวีได้กี่ตัวแล้วลูก เอาหิวข้าวบ่นั่นคือเป็นจังซั่น หิวข้าว
ข้าวผัดอยู่กับตาป้านั่นไป
ข้าวผัดไปกินข้าวผัดไปลูกไป
หลาย
บ่ได้จักตัวงวดนี่
<laughs> พูดรอบดีบ่ได้คูบเลย โอ้ย นั่นนั่นนั่นโอ้ หลวดเร็วแต่ถอด ของแก้วเถอะวะ เอ้ยเขาปิ้งกินเบิดหลายเหลือซ้ำนี่ล่ะ ก็กันปิ้งกินพร้อม โอ้ยมันสับละตีเบิ้งตรวจสอบว่าเขาสับบ่ ดังเอ๊ะ
คุณอีลาไปไว้หิมน้ำไป
โอ้ยแล้วมันโดดไปเอง
มาหาเขียดไปได้หากุ้งเมื่อพัดมาหน่อยมึง
ไป
ไปอีหลาเอ้ยมันสิแห้งไหมล่ะ
เด
มันสิแห้งอยู่นี่
มานี่มานี่มานี่สิไป
เก็บพออยู่มาหน่อยไม่ต้องเก็บหรอกไปมั้ง
เพิ่มเต็ม
เอา
ปิ้งเขียดของเรา กีวีเฮ็ดหยังล่ะลูก ตักน้ำไปยังโอ้ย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  บ่มีสุดเปลี่ยนเด้อ
น้ำคือดักรองเท้าดี
มันลื่นเด้นั่น
กีวี่ ชูมือสองนิ้ว ชูมือสองนิ้ว มองกล้องขี่แม่ไปยืนนี่ขี่แม่
จันเนาะ
ไปไวๆแล้วสร้างกับเสือมากเกือได้ยิน <laughs> รู้นั่ง12
ฮะคือใจหลายประเทศ เอาพักกระเดามาคือเออ
เฮ้ยผมจะว่าแซ่บมองไหนล่ะผม
ลอกนั่นลอก
แซ่บแต่เด้ล่ะ
บานๆเออมึงนะ
หวาน
ทำให้กินเล่นถึงว่า
หวานหวานอำลำอำลำอยู่เด้ล่ะ
กินเด่นเซ้ยว่านี่ เออกับน้องสิยำงังงัง
กินครับอ๋อ
เออน้ำตากูสิท่วม พี่ปะยำค่อยดิ
ว่าเดี๋ยวเรากินผักกระเดากับข้าว
อ่ะกินข้ามตาตีกันนะ กินข้ามตาตีให้เขาเบิ้ง
กินยังไงมึงไหนในข้าวนี่
ส่งไปในไลน์ ไปแบมือกันนะ
เอาไปเบื้องได้มือเลยล่ะ
<laughs> กินข้าวกับบ่ล้างมือ
เขากับปิ้งเขียดเด้อมาให้พะลุมากินปิ้งเขียดมาปิ้งแดดมันหนาว
มาได้คือบ่สิฮึ
สิไม่น้อย ที่ได้กับพุกมาเป็นเอา
โอ้ย
เอาถ้วยมาตัก
เอาถ้วยมาเขียดเหลือ 3 ตัวจังทายเอา
ถ้วยเอาไปทางอื่น
<laughs> ตอนเขียดหลายๆบ่ได้ทายพากันแย่งกันกินย่านบ่ทัน
ขออนุญาต
โอ้ยอีลาเอ้ย
กัน โอ
ไว้ให้ลูก้
ยพี่เด
มา
ฮ่า
เอามาอันข้าวเอามาให้ลุงกินนะ
เอาไปโลด
แซ่บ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 
คุณจุกเอาหมูมากิน
แซ่บแห้ง
มามีเห็นมา
เผ็ดแจ่วก็แซ่บโอ้
เอาลุงกินมา
สีกปลาแดกแล้วทางนี้
มันลวกมันรูบันผักบุ้ง
เพิ่นสิพัดผักบุ้งได้ล่ะลุง
สีกปลาแดกแล้วทางนี้
พักไปเลย
โอ้ผัดผักบุ้งธรรมชาติ้
โอ ยมาบาดนี้
ตำแจ่วนั่นก็แซ่บแล้ว
มันคือลวก มาลุงขึ้นมากินบัดนี้
กินกับแจ่ว
นับไป นับไปบักอ้วน
เดี๋ยวค่อยสิลูกเดี๋ยวค่อยอิ่มแล้ว
กินกับแจ่วนี่เข้ากันเลย
ปวกมันขึ้นหลายแท้ โอ้ยมันขึ้นยาก
โอ้โอ้ เอากระต้าออกแน่กับป้า
ตะเกา
แง่งเขียด
ใครลืมเอาน้ำขึ้นมากับไปกินอยู่หันติ
ต้องหู้มองไว้เลยจังสิ
อันนั้นเด้ล้อรถนั่นเด้ลุงทัด
ผู้ใดผู้ใดเคยถืออันใดก็มาหาถือเด้อ
มาถึงป้าห่มมันเดินไปแล้ว
เด็กๆ เด็กๆจะไปแล้วเหรอจะลงไป
จานถ้วยคือว่าได้ล้างไว้จากคน
ล่างอยู่
งดเลยดินซะแซ่
<laughs>
อีวิ เข้าสวยเข้าทิพย์
เบิกออนนะ
ทับทิม
เออเอาควันเด็กหน่อยติ
เออ น้องวิวไปเมื่อบัด
เห็นไหมเอาไปว่างไว้คือเคยเสีย
ผู้ใหญ่บ่เอิ้นเอาขวัญเด้
มาเบิดนั่นละผู้ใหญ่ก็ได้
เอาไว้นี่แหละคนเห็นนี่แหละ
<laughs> แล้วแล้ว กลับแล้ว
เอ้ามันตากไว้อยู่ใส่
นี่
หามันตากก็ได้
หาเขียดแว่นตาหาย
บ่ท่านหายดอกปรากฏว่าอยู่ในถุงผ้าอยู่มั้ง
โจกจะเจอหมู่
โอ้ยเจ้าบ่ตากเขาใส่เอ็ดนี่หยัง เจ้าคือเอ็ด
ผู้ใด
อาจง เจ้าคือเอ็ดดีแท้เจ้าคือพาไปฟาดเอ็ดหยัง ก็เลยวางสิล่ะ
พระทงพระได้อย่างนั้นพระเอ็ดดีก็เอ็ดเสืออยู่
ย่องเอารถเนาะ
ว่าแล้ว
ยอมตื้มแล้ว
เอ
คนก็โหขวัญ
อย่องเอารถแล้ว
ใช้หัวหน้าใช้หัวหน้าสิเงี้ย
คนก็โหขวัญ
<laughs>
บ่ได้ใส่ละ
ที่ว่าเอ็ด
อาดพากันมาถ่าเต็มหลังรถสาบลาบ <laughs> อุ้ยสองพ่อลูก สองพ่อลูกมาประจำหมองเก้าค่ะแค่
แท้
ออกเดินท
บ่กับ
เจออ
าง
มาเมืองได้ล่ะ
อกเป็นเม็ดเป็นเม็ดงูโอ้ย
มาเมืองได้ล่ะเมืองอำเภอคำม่วง
มันเป็นพง เป็นมีพวกเก็บเราบ่สู เสื้อแขนยาวนะ
ลุงอันนี้ ลุงทำงาน
แดดสองตา
เรียบร้อยแล้วเขาลงมา
กีวีเอาหมวกเขียวมาอยู่บ่กีวี
เดินทาง
มอมแมมมาเลยตอนไปกับตอนมาต่างกันบ่มอมแมม
สองคนนี่คือว่าเห็นน่ะ
ยิ้มใส่กล้องนะตอนเมื่อ
แล้วลั่นปัดลั่นปัดลั่นปัด
ยิ้ม ยิ้มใส่กล้องนั่นน่ะตอนเมื่อคนเห็นหน้าว่ายิ้มยังยิ้ม ยังยิ้มได้อยู่
ไม่ถ่าย
แม่กับลูกเลย
แสดงว่าบ่แห้งบ่เบิด
ไม่ถ่าย
แม่กับลูกนี่บ่ทายว่าซั่น
ไม่ถ่ายไม่ถ่ายเห็นคือเก่าบ่ถ่ายกะ
ได้แล้วแหละ ปัญญา
กายนะจุดเด้อบ้านี่เด้อ
<laughs>
กายนาติดเลยนะ
ตัดจุกตัดเสียมไก่นาน้องเอ๋ยกัน
ลงทีหลังเลย
บ่
เก็บได้ระบบพักบุ้งได้ยี่บอก
จัก
สาด
สาดได้น้อยสาดได้น้อย
เอาลงแม่ บ่เกิดใจแล้ว
นานว่า
จะมาแกงเขียด
ตาเฮ็ดหยังตา ไปเบิ่งเขียดและบ่
พอแล้ว
มาเบิ่งเขียดแหม มาแล้ว
ได้หลายอยู่
ปิ้งกินกับปิ้ง ปิ้งกินกับปิ้งแล้ว
ลูกหลานไปน้ำหลายอยู่บ่
ฮะ
ลูกหลานหวะ
ลูกหลานก็พาไปคุกอย่างเดียวแหละ
นี่บ่
เออ
อันดี
ใช้อันถุงที่ให้ป้าน้อยไปหาถุงพ่ออีหลาไปเอาถุงพ่ออยู่ทางในเลย
ถุงหยัง
ถุงใส่เขียด ให้ป้าน้อย
ทุกอย่างตรงอันนี้
ให้ป้าใหญ่
เพิ่นจะไปแกงเพิ่นว่า
ต้องเอามาให้ฉันเลย
น้อยว่าเอา
ขาดคอยดีก็เลย
ไอ้ถาดดิ
อาหารหลักก็ พอเลย
เอา
ว่าอยู่มันเคยกิน
<laughs>